เป็นส่วนหนึ่งของเสียงสะท้อนจากในพื้นที่นะคะและอย่างที่ด่านแม่สอดนั้นมีความสำคัญ เพราะว่ามีการค้าชายแดนเนี่ยสูงสุดเป็นอันดับที่2นะคะจากด่านทั้งหมดที่มีอยู่
ค่ะ
94 ด่านทั่วประเทศค่ะ
ค่ะแต่ว่าการตั้งเขตเศรษฐกิจนี้เป้าหมายสำคัญก็คือการเพิ่มมูลค่าทางการค้านะคะแล้วก็จะมีความท้าทายต่อประเทศไทยมากน้อยแค่ไหนวันนี้ต้องไปเจาะลึกเศรษฐกิจกับอาจารย์ธนวัฒน์นะคะอาจารย์คะเรื่องนี้ถือว่าท้าทายไหมคะดูเหมือนว่าปี
ครับ ครับ
2558 จะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วก็เหลืออีกไม่กี่เดือนนะคะ
ครับ จริงๆต้องบอกครับว่าสำคัญมากๆนะครับผมอยากจะใช้สโลแกนง่ายๆเนาะก็คือสร้างค้าชายแดนเนี่ยนะครับสร้างชาตินะครับลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็มุ่งมั่นเข้าสู่
ค่ะ
AEC
ค่ะ
ถือว่าสำคัญมากนะครับผมเชื่อทั้งสองท่านคงเคยได้ยินเสียงบ่นของคนไทยคือเอ๊ะทำไมเราใช้
ค่ะ
3G ช้ากว่าชาวบ้านชาวช่อง
อืม
นะครับเอ๊ะทำไมเรามีสนามบินนานเหลือเกินกว่าจะได้สุวรรณภูมิ
ค่ะ
เหมือนกันครับเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยมีแนวคิดมา10 ปีจนเพื่อนบ้านตั้งหมดแล้วนะครับไทยยังไม่ได้ทำสักที
ค่ะ
ค่ะ
เราต้องบอกว่าเรื่องนี้สำคัญมากครับ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต้องบอกว่าเรื่องนี้สำคัญมากนะครับแล้วก็พูดง่ายๆว่าเป็นประเด็นที่สำคัญมากๆและมีการพูดคุยกันในแวดวงเศรษฐกิจและธุรกิจนั้นตลอดสัปดาห์นี้ครับเริ่มตั้งแต่กกร.เสนอว่าควรจะสนับสนุนการค้าชายแดนส่งไปยังที่คณะกรรมการนะครับพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษก็บอกว่าต้องทำเรื่องนี้กับ5พื้นที่และเมื่อวานนี้กรอ.หัวหน้าคสช.ก็เคาะและฟันธงว่าเรื่องนี้ต้องทำครับมติออกมานะครับ5พื้นที่ที่จะเป็นโครงการนำร่องสำหรับเขตเศรษฐกิจพิเศษนั้นก็ได้แก่จังหวัดนะครับตากสระแก้วตราดมุกดาหารและก็สงขลาเป็นพื้นที่นำร่องครับขึงการค้าชายแดน4ประเทศสำคัญซึ่งปัจจุบันนั้นมีมูลค่าการนำเข้าและส่งออกรวมกันประมาณ1ล้านล้านบาทครับและมีแนวโน้มที่จะขยับเป็น2ล้านล้านบาทได้ภายใน2ปีถ้าเราทำยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนแน่นอนนะครับว่าสิ่งที่ทางด้านภาครัฐและเอกชนร่วมกันมองก็คือว่า คนในพื้นที่ต้องได้ประโยชน์ครับเกษตรกรจะต้องมีรายได้มีอาชีพเพิ่มเติมเสริมรายได้และแน่นอนว่าจะต้องดึงการแปรรูปสินค้าเกษตรตามแนวชายแดนให้เกิดขึ้นได้ครับ สิ่งที่เราจะเห็นต่อไปในภาพถัดไปเนี่ยนะครับจะเห็นเลยนะครับว่าสิ่งสำคัญคือตอนนี้เนี่ยภาคของการค้าชายแดนนั้นสำคัญมากและโดดเด่นมาก การค้ากับ4ประเทศนั้นเราขึงพื้นที่ประตูหน้าด่านไว้เรียบร้อยครับเริ่มต้นนะครับที่มาเลเซียจะลงที่ทางด้านสงขลาถ้าไล่ลงมาเนี่ยนะครับฝั่งตรงข้ามของไทยตรงมาเลเซียนั้นจะมีนะครับเขตพิเศษที่ใช้ชื่อว่าอิสกันดาครับตั้งอยู่ระหว่างมาเลเซียกับสิงคโปร์ทำให้มาเลเซียนั้นโดดเด่นมากถ้าเรามีเขตพิเศษสงขลารองรับที่นี่ต้องบอกว่าจะเป็นการเชื่อมโยงเขตพิเศษระหว่างกันครับ ประเด็นต่อมาที่สำคัญรองลงมาก็คือที่ตากครับที่แม่สอดนี่แหละขนาดภาพนะครับที่แล้วนี่ที่เราบอกว่าตากกับแม่สอดเนี่ยนะครับ ขนาดการเดินรถนะครับระหว่างไทยกับเมียนมาเนี่ยสลับวันเป็นวันเวนะครับสลับวันสลับไปมาเนี่ยนะฮะการค้ายังเกือบ 50,000 ล้านครับถ้าเราทำพื้นที่หน้าด่านพัฒนาหน้าด่านให้สมบูรณ์ปั๊บเนี่ยนะครับการค้าขายจะทวีคูณครับ แน่นอนนะครับว่านี่คือการเชื่อมเศรษฐกิจที่เมียวดี นะครับกับไทยเขตเศรษฐกิจพิเศษระหว่างกันครับพอมาดูอีกจุดหนึ่งคือทางด้านกัมพูชา เราก็จะมีตราดครับที่ไปทางเกาะกง แล้วก็มีตรงสระแก้วคืออรัญประเทศที่เชื่อมไปยังพนมเปญได้ง่ายๆนะครับเขตเศรษฐกิจพิเศษของพนมเปญมี ถ้าเรามีเขตเศรษฐกิจพิเศษตรงอรัญประเทศ แน่นอนนะครับว่ากัมพูชาบอกมาแล้วครับบอกว่าที่เบียนเจยมันเจยนั้น จะมีการตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษมหาลัยการค้าไทยได้เคยไปศึกษาเรื่องนี้กับจังหวัดสระแก้ว มีความพร้อมสูงครับที่จะเชื่อมโยงระหว่างเศรษฐกิจไทยกับกัมพูชา กลับไปดูที่ตรงมุกดาหารนะครับ มุกดาหารตรงจุดนี้นั้น เชื่อมกับเศรษฐกิจพิเศษที่ลาวครับคือสวรรณเขตนะครับคือสวรรค์เซโน และแน่นอนว่าสามารถเชื่อมไปยังเวียดนามได้ครับพอเรากลับมาดูนะครับว่าทำไมการค้าชายแดนถึงมีความสำคัญมาก ภาพต่อไปจะเห็นเลยนะครับว่าการค้ากับ 4 ประเทศนั้นที่เราเชื่อมโยงกับ 4 ประเทศนี้ มูลค่าการค้าชายแดนในรูปถัดไปจะเห็นเลยนะครับว่า การค้าชายแดนกับ 4 ประเทศนั้นมีสัดส่วนสูงมากครับ การค้ากับ 4 ประเทศที่เป็นลักษณะของการชายแดนด้วยและข้ามประเทศด้วยนะครับ เรานั้นผูกพันกับ 4 ประเทศนี้มีสัดส่วนเกือบประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ของการค้ากับอาเซียน ตลาดอาเซียนเป็นตลาดหลักเบอร์หนึ่งของไทยนะครับ การค้าประมาณ 24%นั้นอยู่ในอาเซียน แค่ 4 ประเทศที่เราเชื่อมกับเขาเนี่ยมีสัดส่วนเกือบครึ่งหนึ่งของอาเซียนแล้วล่ะครับ และมีสัดส่วนถึงประมาณเกือบ 10%ของทั้งโลก ดังนั้นสิ่งสำคัญมากครับต้องทำครับ ภาพถัดไปจะเห็นเลยนะครับว่าความสำคัญเฉพาะการค้าชายแดน นั้นเด่นมากที่สุดคือมาเลเซียทำให้พื้นที่สะเดาจึงต้องถูกทำเป็นเขตพิเศษ ถ้าใครไปที่หาดใหญ่และเชื่อมไปที่สะเดาครับรถติดเลยนะครับ เป็นชั่วโมงฮะหน้าด่านจนถึงพื้นที่ที่รถติดปลายทางเนี่ยเกือบ1 กิโลครับ ต้องพัฒนาพื้นที่หน้าด่าน พัฒนาโอกาสในการค้าการลงทุน ต่อมาครับที่เมียนมาที่แม่สอดนั้นนะครับสะพานยังเป็น2เลนนะครับข้ามไทยกับพม่าบิดเลนกลางสะพานครับเปลี่ยนเลนกลางสะพานควรจะมีสะพานมิตรภาพแห่งที่2มี4เลนสวนกันได้ง่าย และพัฒนาพื้นที่หน้าด่าน ตอนนี้ไทยส่งเสริมการสร้างถนนนะครับไม่ต้องขึ้นเขาเสียเวลา 2-3 ชั่วโมงที่กกและทำถนนที่ตัดตรงมากขึ้น ย่นเวลาได้ประมาณ1ชั่วโมง เป็นถนนที่สวนกันได้ ไม่ต้องวันเวปิดวันเปิดวันหนึ่งครับนั่นคือสิ่งที่ต้องทำครับและต่อมาก็คือสปป.ลาวนะครับที่มุกดาหารที่จะสร้างนี่แหละมีการค้าชายแดนประมาณ 14% ของการค้าเกือบ1ล้านล้านบาท และต่อมาคือที่กัมพูชาครับที่เรามีความผูกพันกับเขามากขึ้น ภาพถัดมาจะเห็นเลยนะครับว่าการค้าชายแดนทำไมสำคัญ เพราะการค้ากับ4ประเทศ 70% เป็นการค้าชายแดนครับและสำคัญมากจริงๆสัดส่วนนั้นสูงคำถามที่สำคัญคือทางด้าน รัฐกับเอกชนมองอย่างไร ภาพถัดไปจะเห็นเลยนะครับว่าสิ่งที่ต้องทำอันแรกก็คือว่าจะต้องมีการสนับสนุนในเรื่องของสิทธิประโยชน์ทางภาษีและการลงทุนให้สอดคล้องกับ BOI ครับ เพราะที่กัมพูชานั้นให้ต่างชาติเช่าพื้นที่ 99 ปีฮะ ที่สวรรค์เซโนที่สปป.ลาวนั้นให้เช่าพื้นที่โดยมาเลเซียเข้าไปบริหารเขตเศรษฐกิจพิเศษนั้นให้เช่าพื้นที่โดยชาวต่างชาติ 70 ปี ไทยต้องทำเรื่องนี้ไหมมีการยกเว้นภาษีหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อประโยชน์ดึงให้นักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุน ต่อไปครับเขตปลอดภาษี และ One Stop Service ลงทุนแบบเบ็ดเสร็จ ให้การเดินทางระหว่างข้ามแดนเนี่ยมีพื้นที่หน้าด่านกว้างขึ้น สวนเลนกันได้ง่าย และมีการขนส่ง และมีการผ่านแดนด้วยเอกสารที่ง่ายมากครับ และรวดเร็วทำให้เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับการประชุมของกรอบอกว่าด่านมาเลเซียที่สะเดาเนี่ยเปิด 24 ชั่วโมงได้ไหม และด่านอื่นๆ พิจารณาว่าเปิดนะครับจนถึงเที่ยงคืน แทนที่จะเปิดถึงแค่ 6 โมงเย็นได้หรือไม่ และแนวคิดต้องคิดต่อนะครับ ถ้าเวียดนามส่งสินค้าข้ามมาไทย เอาศุลกากรไทยตมไทยนะครับกับสปปลาว กับเวียดนามไปอยู่ตรงนั้น One Stop Service สแตมป์จุดเดียวครับ 3 ประเทศ สินค้าผ่านเลยไม่ต้องเปิดผ่านแดนอีก ในการตรวจสอบอะไรต่างๆ การดำเนินการจะง่ายขึ้นครับ และนอกจากนั้นนะครับการตั้งโรงงานต่างๆ ต้องใช้แรงงานข้ามชาติแรงงานต่างด้าว เมื่อวานมีการคุยกันในกรอบอกสนับสนุนให้มีการใช้แรงงานต่างด้าวด้วย และที่สำคัญคือการสร้างถนนหนทางนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องทำครับ นี่คือโครงการนำร่องสำหรับ 5 พื้นที่ที่ขึงพื้นที่การค้าชายแดนกับ 4 ประเทศหลักที่มีมูลค่า 1 ล้านล้านบาท และถ้าทำดีๆครับทำให้การค้าคล่องตัวสร้างโอกาสทางธุรกิจ เศรษฐกิจจะคึกคักมาก การค้าชายแดนอาจจะทวีคูณเป็น 2 ล้านล้านบาทภายใน 3-5 ปีได้ง่ายๆ เพราะประเทศเพื่อนบ้านของเราโตด้วยเศรษฐกิจประมาณ 7%โดยประมาณ คนชั้นกลางของประเทศเขาจะมากขึ้น เขาต้องการสินค้าไทยครับ Made in Thailand Product of Thailand เป็นที่จับจิตจับใจของคนทั้ง 4 ประเทศนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำครับสำคัญจริงๆครับ
ค่ะแต่ว่าตัวเลขที่อาจารย์บอกนะคะว่ามีโอกาสสูงถึง 2 ล้านล้านบาท
ครับ
เลข 13 หลักเหมือนบัตรประชาชนเราเนี่ยนะคะ ฟังดูน่าตื่นเต้นสำหรับคนที่ไม่รู้ข้อมูลมาก่อนนะคะแต่ว่าผู้ประกอบการตัวเล็กตัวน้อยนะคะจะไปมีโอกาสในส่วนไหนบ้าง
ครับ ครับ ครับ
ในการที่จะเข้าไปยึด จุดนี้แล้วก็สร้างโอกาสสร้างมูลค่าให้ตัวเองนะคะ
ครับ คือถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะต้องเติมด้วยนะครับประชาชนในพื้นที่ตะเข็บตามแนวชายแดนเนี่ยเตรียมนับเงินในกระเป๋าและ5
ค่ะ ค่ะ
ปีข้างหน้ามันนับใหม่อาจจะกระเป๋าตุงมากขึ้นคูณ2ด้วยเหมือนกันนะครับ
กระเป๋าเล็กไปเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้ามาดูนะครับว่าภาพที่สำคัญเนี่ยในแนวคิดอันหนึ่งครับที่จะฉายเห็นคือว่าเราต้องทำอะไรบ้างในการพัฒนาในเรื่องของการค้าชายแดนและจะเห็นในเรื่องของทางด้านภาคธุรกิจนะครับเขตเศรษฐกิจพิเศษจำเป็นต้องทำครับสิ่งที่เห็นถัดมานั้นเป็นแนวคิดที่นะครับหลักสูตรนะครับผู้บริหารระดับสูงด้านการค้าและการลงทุนหรือที่เรียกว่าเทพคอตที่มหาลัยแห่งค้าไทยร่วมกับหอการค้าไทยกระทรวงพาณิชย์กระทรวงมหาดไทยกระทรวงอุตสาหกรรมและกระทรวงการคลังร่วมกันคิดขึ้นครับก็คือว่าการพัฒนาเศรษฐกิจตามแนวชายแดนนั้นเขตเศรษฐกิจพิเศษจำเป็นครับแต่สิ่งที่ต้องทำคือการลงทุนหลายล้านล้านบาทในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่หน้าด่านและโลจิสติกส์สำคัญมากครับนี่คือจุดที่1ที่ต้องทำอันที่2ก็คือว่าจำเป็นครับต้องพัฒนาความเชื่อมโยงสร้างระเบียงเศรษฐกิจใหม่และต้องมีการพัฒนาเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศระหว่างบุคคลและก็เรื่องแรงงาน
ค่ะ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับเขตเศรษฐกิจพิเศษหรือการพัฒนาชายแดนคือสร้างระเบียงเศรษฐกิจใหม่ครับใครอยู่ในพื้นที่จะคุ้นกับคำว่า East West Economic Corridor เชื่อมระหว่างเวียดนามไปยังสหภาพเมียนมาโดยไทยเป็นจุดศูนย์กลางและก็ลากไปถึงอินเดียครับ และก็ North South Economic Corridor ก็คือเชื่อมจากนะครับมณฑลยูนานของจีนผ่านสปป.ลาวมาจบลงที่ประเทศไทยตรงจุดกึ่งกลาง แยกซ้ายขวาหรือลงใต้ไปยังสิงคโปร์ได้ แน่นอนครับว่าระเบียงเศรษฐกิจใหม่ New Economic Corridor อาจจะเกิดขึ้นโอกาสทางธุรกิจเกิดขึ้นมากมาย เมืองใหญ่ๆตามแนวชายแดนนั้นจะกลายเป็นเมืองใหม่ครับเป็น New City เป็นเมืองเศรษฐกิจใหม่ และจะต้องมีภาพของเส้นทางโลจิสติกส์คึกคักมากมายที่เกิดขึ้น แต่สิ่งสำคัญครับการเชื่อมโยงระหว่างประชาชนในพื้นที่ ตามแนวชายแดนควรจะรู้ภาษา เราควรจะพูดภาษากัมพูชาได้ พูดภาษาเมียนมาได้ และการพัฒนาวัฒนธรรม การพัฒนาความเชื่อมโยงระหว่างบุคคล การท่องเที่ยวจะโดดเด่นขึ้น การเพิ่มประสิทธิภาพแรงงานตลอดจนในเรื่องของการสร้างฐานการผลิตร่วมกันสำคัญครับ ภาพที่ถัดไปที่จะเห็นก็คือชั่วโมงทำกินณวินาทีนี้ ธุรกิจจะได้ประโยชน์อะไร จุดสำคัญครับต้นน้ำต้องมีการก่อสร้างครับ การพัฒนาเมืองคืออสังหาริมทรัพย์นั้นจะเด่นขึ้น การพัฒนาที่ดินจะเกิดขึ้น เพราะจะมีทั้งนิคมอุตสาหกรรม เป็นเมืองอุตสาหกรรม เป็นเมืองบริการ เป็นอาคารพาณิชย์ สิ่งเหล่านี้จะเริ่มต้นเกิดขึ้นก่อน ใครที่ทำงานเกี่ยวด้านการก่อสร้าง รับเหมาก่อสร้าง หรือขายสินค้าวัสดุก่อสร้าง ท่านจะได้ประโยชน์เร็วครับ ถ้าโครงการนี้ปักเสาเข็มและเริ่มต้นเร็ว กลางน้ำคือเมื่อมีการค้าคึกคัก การค้าชายแดนเด่นครับ สินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าจากจังหวัดต่างๆ จากนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น ยานยนต์ชิ้นส่วนประกอบอิเล็กทรอนิกส์หรือสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไปจะเด่นฮะ การค้าปลีกเชื่อไหมครับว่าวันสำคัญวันหยุดของประเทศเพื่อนบ้าน ห้างค้าปลีกขนาดใหญ่ตามแนวชายแดนนั้นของหมดเร็วมากครับ เพราะต่างชาตินั้นวันศุกร์ก็มาพักที่โรงแรมแล้ว และศุกร์เสาร์อาทิตย์นั้นใช้ชีวิตอยู่ตามเมืองตามแนวชายแดน นั่นจะโดดเด่นครับห้างสรรพสินค้าการค้าจะเด่นมาก และการขนส่งโลจิสติกส์จะสำคัญมาก ปลายน้ำครับเมื่อทุกอย่างเกิดขึ้นเรียบร้อย การท่องเที่ยวระหว่างกันนั้นก็จะเกิดขึ้น การใช้วัตถุดิบ สินค้าเกษตรจากประเทศเพื่อนบ้านและจากไทย เกษตรกรจะมีกำลังซื้อมากขึ้น ท่องเที่ยวโรงแรมและธุรกิจทั่วไปจะได้อานิสงส์เป็นเงาตามตัวครับ นี่คือโอกาสที่เกิดขึ้น คงจะต้องร่วมกันให้กำลังใจนะครับทางด้านคสช และหน่วยงานต่างๆ ภาครัฐและเอกชนทำฝันของคนไทยให้เป็นจริง ต่างชาติมีเขตเศรษฐกิจพิเศษเรียบร้อยแล้ว มีนานกว่าไทยแล้ว ไทยทำไมไม่ทำบ้าง และทำเพื่อสร้างโอกาสให้กับคนไทยทั้งประเทศ และลดความเหลื่อมล้ำสร้างโอกาสทางธุรกิจ และกระจายรายได้ให้กับคนในท้องถิ่นได้อย่างรวดเร็ว นี่คือสิ่งสำคัญมากนะครับสำหรับการจัดทำเรื่องเขตเศรษฐกิจพิเศษ และการพัฒนาการค้าชายแดนสำคัญกับคนไทยทั้งประเทศจริงๆครับ
ค่ะอาจารย์คะแต่ว่าทุกธุรกิจจะอยู่ได้ต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นะคะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ภัยพิบัติสถานการณ์บ้านเมืองไม่ปกติอยู่ได้แน่ๆแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรื่องของเทคโนโลยี
ครับ
SME บางรายนะคะตอนนี้อาจจะยังไม่รู้เท่าทันมีความจำเป็นแค่ไหนทำให้สินค้าของตัวเองเนี่ยมีความทันสมัยแล้วก็เป็นที่ต้องตาต้องใจของผู้บริโภคเนี่ยค่ะอาจารย์
ครับ สำคัญมากครับประวัติศาสตร์ของธุรกิจที่โดดเด่นบนเวทีโลกเริ่มจากจุดเล็กๆจากห้องแถวเล็กๆแทบทั้งนั้น
ค่ะ ค่ะ
และใช้เทคโนโลยีใช้ความต้องการตลาดเป็นตัวจับกระแสและสร้างความยิ่งใหญ่ได้แหมอยากคุยจังเลยพรุ่งนี้คุยได้ไหมเพราะเมื่อวานเนี่ยนะครับทางด้านกรอ.ก็พูดเหมือนกันกกร.ก็เสนอเหมือนกันว่าให้ SME ทำนวัตกรรมใหม่ได้ไหม
ค่ะ
และมีแนวทางแจกคูปองนวัตกรรมสำหรับ SME เลยนะครับมีเงินช่วยเหลือเงินสนับสนุนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่านวัตกรรมสำหรับ SME ทำได้ง่ายๆอย่างไร
พรุ่งนี้มาติดตามนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ